ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาอธิบายหลักการการทำงานของแผงวงจรไฟกระพริบวงจรนี้นะครับ โดยเริ่มกันที่ TR1 และ TR2 นะครับ ต่อเป็นวงจรกำเนิดความถี่แบบ Multi Vibrator นะครับ ซึ่งทำงาน TR1 และ TR2 ตัวนี้นะครับ จะติดกันสลับไปมานะครับ เมื่อ TR1 ทำงานนะครับ หลอด LED ที่ 1 จะติดนะครับ และหลอด LED ที่ 2 จะดับนะครับ แต่เมื่อ TR2 ทำงานนะครับ ไฟ LED หลอดที่ 2 ก็จะติด และไฟ LED หลอดที่ 1 ก็จะดับนะครับ ซึ่งความถี่การกระพริบจะขึ้นอยู่กับ VR 10K นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่า potentiometer นั่นเองนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับ R2 และ R3 ด้วยนะครับ แล้วก็ C1 C1 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ C2 ส่วน R1 กับ R4 จะทำหน้าที่ลดกระแสให้กับ LED นะครับ นี่ครับ R1 กับ R4 จะลดกระแสให้กับไฟ LED ตัวนี้ ครับ ขอบคุณครับ